หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า 10 ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ตอบโจทย์ทุกเรื่องการลงทุน วิเคราะห์เกาะติดตลาดการลงทุน ทั่วทุกมุมโลก ทันโลก ทันการลงทุน มองเกมขาดอย่างเหนือชั้น ในรายการกุญแจสู่โลกการเงินทุกวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงครึ่งเป็นต้นไปทาง TNN2 แล้วทุกการลงทุนของคุณจะเป็นเรื่องง่าย
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาช่วงที่2ของรายการนะครับเราจะคุยกันต่อเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับคิดว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเป็นเรื่องของคนรวยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ คือปัจจุบันนี้เนี่ยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของทางตรงและก็ทางอ้อม
ครับ
ถ้าเป็นการลงทุนโดยตรงเนี่ยคือการที่เราเข้าไปเป็นเจ้าของที่ดินหรือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นั้น เช่นไปซื้อบ้านซื้อคอนโด หรือกรรมสิทธิ์ในตัวที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์
ครับ ในกรณีลงทุนในทางตรงนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ครับ ถ้าเป็นการลงทุนโดยตรงส่วนใหญ่เนี่ย ขั้นต่ำส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นหลักแสนขึ้นไป
ครับ
จนไปถึงเป็นหลักล้านหลายพันล้านเลยก็มี
ครับ
ครับ
แล้วกรณีลงทุนในทางอ้อมนะครับ
ครับการลงทุนในทางอ้อมของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะทำได้2วิธีนะครับคือ1เราไปซื้อหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ ครับ
หรือ2เข้าไปซื้อกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะเริ่มใช้เงินลงทุนเนี่ยไม่เยอะนะครับแค่ไม่กี่พันบาทก็เริ่มได้หรือว่า
ครับ
ถ้าอยากซื้อมากๆเป็นหลักหลายร้อยล้านพันล้านก็ทำได้เหมือนกัน
ครับครับอาจารย์ครับในกรณีเราไปซื้อหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็เหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นเลยใช่ไหมฮะ แต่ เราเองก็ไม่สามารถที่จะไปถือเป็นหลักทรัพย์หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์นั้นไว้ได้ใช่ครับ
ครับ คือถ้าเราไปลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่น Land and House แสนสิริหรือพฤกษาพวกนี้นะครับ
ครับ
มันจะเหมือนเราทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ซึ่งจะได้ประโยชน์ในช่วงที่อสังหาริมทรัพย์เป็นขาขึ้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นเจ้าของ ทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ย
ครับ
ก็ใช้วิธีลงทุนผ่านกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้
ช่วงนี้ผมได้ยินคนพูดถึงกองทุนรวมบ่อยมากเลยครับอาจารย์ครับ แล้วทีนี้กองทุนรวมในอสังหาริมทรัพย์นั้นมันมีความน่าสนใจตรงไหนครับอาจารย์
ครับ อย่างช่วงเนี้ยที่มันบูมขึ้นมามากเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันดอกเบี้ยต่ำมากนะครับ
ครับ
คนที่ลงทุนในเงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยได้ผลตอบแทนปีหนึ่งเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน 34%
ครับ
นะครับ ขณะที่กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ดีๆนะครับ สามารถให้ผลตอบแทนได้ถึงปีละ 6-8% และจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆด้วย
โอ้โหไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับและตอนนี้มันมีกองทุนอสังหาริมทรัพย์เยอะไหมครับที่ให้เราเลือกลงทุนครับอาจารย์
ตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
ประมาณ 40 กองนะครับวิธีการลงทุนตอนนี้ก็คือไม่ยากเพราะว่าทุกกองเนี่ยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทำให้เราสามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้น
ครับ ครับ
นะครับหลักการของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือเขาจะระดมเงินลงทุนเป็นก้อนใหญ่
ครับ
และเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แต่มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเราจะเรียกว่าเป็น
ครับ
freehold
ครับ
และลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในพวกสิทธิการเช่าอันนี้เราจะเรียกว่าแบบ leasehold
ครับเท่ากับว่ามี2ประเภทนะครับฟรีโฮกับลิสโฮ
ใช่ครับแล้วก็ มีแบบที่มันผสม freehold บวก leasehold ด้วย
ครับ
นะครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผลกำไรที่เขาทำได้จากการบริหารอสังหาริมทรัพย์นี้เนี่ย
ครับ
เขาจะนำมาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ลงทุนหรือผู้ถือหน่วยเนี่ย 90% ของกำไรที่ทำได้เป็นอย่างน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะจ่ายเงินปันผลเนี้ยทุก 3 เดือนด้วย
จ่ายเงินปันผลได้ถึง 90% เลยนะครับอาจารย์ครับแล้วแบบฟรีโฮล่ะมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับถ้ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แบบฟรีโฮเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์
ครับ ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นกองที่ชื่อ T-Fund
ครับ
เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ของไทคอน อันนี้เขาจะเข้าไปซื้อที่ดินอาคารโรงงานโกดังสินค้าของบริษัทไทคอนและนำไปให้กับ บรรดาโรงงานเนี่ยเขาเช่าและเราเก็บค่าเช่านี้มาจ่ายให้กับผู้ลงทุนนะครับหรืออย่างเช่นตัวที่ชื่อ
ครับ ครับ
MNIT นะครับเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ MFC นิชดาธานี
ครับ
ซึ่งตัวนี้เขาจะนำเงินไปซื้อบ้านและที่ดินของหมู่บ้านนิชดาธานีและนำไปปล่อยให้เช่า
ครับอาจารย์ครับฟรีโฮก็เหมือนกับเป็นเจ้าของทรัพย์สินแล้วก็ไปเก็บค่าเช่ามาให้กับเราอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับซึ่งกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แบบนี้เนี่ยจะมีข้อดีคือมันไม่มีวันหมดอายุเพราะเราเข้าไปเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นโดยสมบูรณ์
ครับ ครับแล้วถ้าเป็นแบบ leasehold ล่ะครับอาจารย์
ครับถ้าเป็นแบบ leasehold เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์
ครับ
คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธิทรัพย์สินโดยตรงแต่เป็นสิทธิในการใช้พื้นที่นั้นหาประโยชน์ในระยะยาว
มันก็เหมือนกับเราไปเซ้งพื้นที่แล้วก็ทำธุรกิจต่ออย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยการเช่าพื้นที่ระยะยาวพวกนี้จะกินเวลาเป็น 10 ปีขึ้นไปนะครับ แต่กองทุนรวมสิทธิการเช่าพวกนี้เนี่ยตอนจบมูลค่าโครงการมันจะลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พวกนี้เขาจะมีการทยอยคืนเงินต้นกลับมาให้เราเรื่อยๆ
อาจารย์ครับกองทุนประเภทนี้ถ้าเราถือไว้นานโดยที่เราไม่มีการติดตามเลยก็ถือว่าไม่ดีใช่ไหมอาจารย์
ช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิการเช่าแบบ
ครับ
20-30 ปีขึ้นไปนะครับ 10 ปีแรกเนี่ยผมว่าถือได้สบายๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คอยติดตามข่าวดูอีกทีนะครับบางทีเขาอาจจะมีการลงทุนเพิ่มหรืออะไรอีกทีในอนาคต
ครับ ครับแล้วกองทุนรวมสิทธิการเช่า Leasehold เนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ถ้าเป็นพวกกองทุนแบบ leasehold เนี่ยจะมีเยอะกว่าแบบ freehold
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น CPNRF
ครับ
จะเป็นกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ CPN Retail Growth นะครับซึ่งบริหารงานโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา
ครับ ครับ
อันนี้เขาจะไปลงทุนในสิทธิการเช่าพื้นที่ของเซ็นทรัลพระราม 2 แล้วก็พระราม 3 เป็นส่วนใหญ่ หรืออย่างอีกตัวหนึ่งใหญ่ๆ อย่าง SPF เป็นกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินสมุย อันนี้เป็นผูกขาดสนามบินเลย
ครับ
นะครับ เวลาที่คนมาใช้บริการสนามบินเขาก็จะเก็บค่าเช่ามา
ครับ
นะครับ อย่างตอนนี้ท่องเที่ยวในสมุยดี รายได้เขาก็ดีไปด้วย
ครับ ก็เป็นหลักทรัพย์ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์ครับแล้วก็เป็นตัวที่ขนาดใหญ่มากเลยครับ
ใช่ครับ คือ จุดเด่นของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
คือทำเลที่ตั้งและธุรกิจที่ทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นกองทุนที่บริหารงานโดยมืออาชีพดีๆเนี่ยมันน่าจะเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีให้กับเราเหมือนกัน
ครับ ครับเห็นช่วงต้นอาจารย์ได้พูดถึงแบบผสมระหว่าง freehold กับ leasehold มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้มันมีกองทุนรวมแบบผสม
ครับ
ทั้ง freehold และก็ leasehold ก็คือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า Tesco Lotus Retail Growth
ครับ
นะครับ ซึ่งเขาไปลงทุนในตัวอสังหาเองด้วย แล้วก็ไปลงทุนในส่วนที่เป็นพื้นที่เช่าของ Tesco Lotus ที่เป็นแบบเกรด
ครับ
A อีกเกือบ 20 แห่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีด้วยเหมือนกัน
ฟังดูแล้วน่าจะดีนะครับอาจารย์ครับเหมือนเราได้กระจายความเสี่ยง
ใช่ครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมาพบกันกับเคล็ดไม่ลับสู่ความมั่งคั่งครับ